หนังสำหรับเด็กที่ผู้ใหญ่ก็สามารถดูได้ กับการเล่นประเด็นชายเป็นใหญ่ และการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง กับเรื่องนี้นะครับบาร์บี้ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อยากจะบอกว่ามีโอกาสเพิ่งได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผม แต่ก็ไม่สายใช่ไหมล่ะ หนังเรื่องนี้ครับเป็นผลงานกำกับของคุณเกรตา เกอร์วิกแล้วก็นักแสดงนำนะครับคือคุณมาโก ร็อบบี้แล้วก็ไรอัน กอสลิงนะครับผม เป็นเรื่องราวนะครับที่พูดถึงเมืองบาร์บี้แลนด์ครับผมมีบาร์บี้นะครับอาศัยอยู่แล้วก็มีบ้านต่างๆเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็มีเคนครับเขาบอกว่าในเรื่องเป็นแฟนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับผมแยกกันอยู่นะครับผมแต่ว่ามีอยู่มาวันหนึ่งครับผมตัวบาร์บี้ก็เกิดความผิดปกติบางอย่างในร่างกายตัวเองครับผมสิ่งต่างๆรอบตัวเปลี่ยนไปครับรวมถึงพลังพิเศษของเธอที่เธอเคยมีอยู่ก็กลับหายไปด้วยครับผมทำให้เธอเนี่ยต้องไปหาความช่วยเหลือครับจากบาร์บี้อีกคนหนึ่งครับผมซึ่งเธอก็ได้แนะนำว่าให้บาร์บี้ตัวเนี้ยฮะไปสู่โลกความจริงครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดอยู่ตอนนี้นั่นเองครับผมเธอก็เลยต้องขับรถออกไปนะครับนอกเมืองเพื่อไปพบกับโลกจริงนะครับแต่ก็ไม่วายครับมีเคนตามไปด้วยครับเขาอยากจะออกไปสู่โลกกว้างอีกคนหนึ่งก็เลยแอบตามไปครับผมสรุปแล้วก็คือทั้งคู่ก็ได้ไปโลกความจริงแล้วก็ไปเจอกับสถานการณ์ต่างๆครับที่ทำให้ทั้งคู่ได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนั่นเองครับผมซึ่งในเมืองเนี่ยดูเป็นหญิงเป็นใหญ่ใช่ไหมแต่พอออกมาในโลกเนี่ยเฮ้ยผู้ชายก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเป็นใหญ่ได้เหมือนกันเออนางก็เลยกลับไปเมืองครับเพื่อจะไปยึดเมืองแล้วก็ยึดอำนาจนะครับผมโหเป็นการเล่าเรื่องที่แบบตอนแรกหนังนี่น่ารักมากๆเลยแต่พอภายหลังก็จะประเด็นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนั่นเองครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆเลยครับผมเป็นการดูหนังที่เพลินมากตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผมอย่างฉากบาร์บี้แลนด์เนี่ยคือแบบเฮ้ยเขาทำฉากสวยมากสีชมพูแบบแกมันควรมีจริงๆมันน่าอยู่มากเลยแล้วก็ส่วนตัวเพลงประกอบก็ชอบครับหนังเรื่องนี้ครับเพลงประกอบถึงสิบเจ็ดเพลงเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ส่วนตัวของอ่านักแสดงนำเองนะครับทั้งสองคนแล้วก็คนอื่นๆด้วยคือแบบแกมันตลกมันสนุกมันแบบธรรมชาติมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวตุ๊กตาบาร์บี้เองในโลกความจริงนี้นะครับก็มีต้นกำเนิดครับจากคุณรูธแฮนเลอร์ครับผมซึ่งได้ต้นแบบนะครับมาจากตุ๊กตานะครับที่เธอซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์ครับมีชื่อว่าบายลิลลี่นั่นเองครับผมโดยตุ๊กตาตัวนี้ครับเธอซื้อมาให้ลูกสาวของเธอครับที่ชื่อว่าบาบาร่านั่นเองครับผมส่วนชื่อบาร์บี้นะครับที่ใช้ในตุ๊กตาตัวนี้ครับผมก็ได้นะครับตั้งชื่อตามลูกสาวของเธอนะครับซึ่งตัวบาร์บี้มีชื่อเต็มว่าบาร์บี้มิลลิเซนโรเบิร์ตนั่นเองครับผมอยากจะบอกว่าข้อมูลตรงนี้ที่พูดเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกใช้จริงในหนังด้วยนะครับผมซึ่งเฮ้ยถ้าใครพอทราบข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับบาร์บี้เนี่ยจะรู้สึกอินขึ้นเป็นพิเศษมันเป็นแบบ Easter egg อะที่มาท้ายเรื่องแล้วแบบโอ้โห impact มากๆเลยแล้วก็แบบเราดูแล้วแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองอะไรอย่างงี้ครับใครสนใจครับขอย้ำว่าไปดูได้นะครับผมก่อนที่มันจะออกโรงเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณต้องดูครับ